English on Tour ร่วม on Tour โดย Isuzu Mu X คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะนีน่ากำลังนั่งเรือเฟอร์รี่ข้ามฟากไปยังเกาะเสม็ดจังหวัดระยองค่ะคำว่าเดินทางข้ามไปยังภาษาอังกฤษคือ go across to go across to เดี๋ยวอีกนิดเดียวก็จะถึงเกาะเสม็ดแล้วล่ะค่ะ ตอนนี้นีน่าก็มาถึงเกาะเสม็ดแล้วค่ะคำว่ามาถึงภาษาอังกฤษคือ arrive arrive สำหรับที่นี่นะคะคุณผู้ชมเขามีบริการเรือข้ามฟากตลอดทั้งวันเลย แต่ในกรณีที่เรามาไม่ทันเรือข้ามฟาก ถ้าเราอยากจะถามใครนะคะว่าเรือข้ามฟากรอบต่อไปออกกี่โมงคุณผู้ชมพูดเป็นภาษาอังกฤษได้เลยว่า What time is the next ferry? What time is the next ferry? เรือข้ามฟากรอบต่อไปออกกี่โมง ตอนนี้เราก็พร้อมไปเที่ยวเสม็ดแล้วตามนีน่ามาเลย ไปเลย ขอขอบคุณ Isuzu Mu X ที่พานีน่ามาพักผ่อนในครั้งนี้ แล้วก็ต้องขอขอบคุณทรายแก้วบีชรีสอร์ทด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ